โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงแล้วนะฮะ สวัสดีนะฮะทั้ง700กว่าท่านนะครับ พี่โดมเล่นละครฟรีแลนซ์จริงๆผมฟรีแลนซ์นะเพราะผมไม่ได้เซ็นกับช่องนะแต่ว่าผมก็ผูกพันกับช่อง3นะครับเพราะว่า ผมก็เล่นกับเขามาทุกเรื่องอะนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ช่องก็น่ารักนะครับเราก็ผูกพันกัน รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เนยไปด้วยหน่อยนะจ๊ะ จะได้ หอมๆนะฮะ ก็จะทำออมเล็ตอะไรออมเล็ตฝรั่งแต่ว่าผมจะใช้ ใส่ไส้ให้มันเป็นไส้ผักโขมเข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะ อร่อย <laughs> หั่นเนยใส่ไปประมาณนี้ นะครับ ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างก็ จะมีกำลังมีละคร on air เมื่อกี้เล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วรอบหนึ่งว่า หลังสงกรานต์เนี่ยทางช่องโทรมาบอกครับว่าเดี๋ยวจะละครจะ on แล้วนะขอคิวโปรโมทซึ่งเราก็เฮ้ย ละครถ่ายมาตั้งพักใหญ่แล้วอะก็เพิ่งจะมา on นะฮะซึ่งก็จริงๆไหมก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า เรื่องนี้แบบเอาตรงๆผมว่าสนุกอะ ละครชื่อน้ำผึ้งขมนะครับทางช่อง3จะ on air วันที่4มิถุนายนนะครับแล้วก็ผมกำลังจะมีเพลงใหม่นะครับ ซิงเกิลใหม่ของวงโนโรโก้ที่เป็นโปรเจกต์ reunion กันระหว่างพวกเรานะครับ โอเคเดี๋ยวใส่พริกไทยเข้าไปหน่อย นะ เกลือเล็กๆไม่ต้องเยอะนะฮะในไส้เขาเค็มอยู่แล้วไง ราดเลย โอเค พี่โดมเป็นพระเอกไหมเป็นครับ <laughs> ก็พระเอก ที่โหดมากเลยนะครับเรื่องนี้ เป็นพระเอกที่ใจร้ายมากแต่ว่าอยากให้ดูเพราะเรื่องมันเข้มข้นมากอะฮะ นะครับต้องดู พี่ Reunion กลุ่มกับพี่เจมส์กับพี่จอนนี่อันนั้นไม่อยู่นะครับเพราะว่าพี่จอนนี่ติดภารกิจก็เลยเราแค่ reunion กลับมาทัวร์กันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ กลับมาทำเพลงใหม่กันนะครับ ตอนนี้ก็พี่จอนนี่ก็ติดภารกิจ เราก็เลยปีนี้เราจะทัวร์แค่3คนนะครับเป็น Mission 3เป็นผมเจมส์แล้วก็วอยนะครับก็ติดต่องานได้เหมือนเดิมเราก็ยังตะลุยไปทุกที่เหมือนเดิมแต่ก็อาจจะขาดแค่จอนนี่ไปนะฮะ ส่วนละครก็เรื่องน้ำผึ้งขมนะฮะอย่าลืมติดตามทางช่อง3 on air ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมแล้วเป็นละครตอนยาวด้วย24ตอนนะก็จะได้ดูกันเต็มๆยาวๆเลยแหละนะฮะ โอเค นะฮะ มีคนถามว่าเมื่อไหร่ผมจะมีลูกนะคุณเจม ตอนนี้ยังไม่ได้อยากจะมีกันทั้งคู่เลยครับก็ชิวๆกันก่อนนะครับ ก็ยังอยู่กันแล้วไม่อยากทำด้วยไงไม่อยากทำกิฟต์ทำอะไรอย่างเงี้ยมองว่าถ้าเกิดเขาจะมาก็อยากให้มาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมอยากได้ลูกผู้หญิงนะ โอเคเนี่ยตอนนี้กำลังสวยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาผักโขมมาใส่เข้าไปตรงกลางเลยแบบเนี้ยนะฮะ โอเค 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 เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกไทยเข้าไปหน่อยในไส้เขา ตอนนี้เริ่มจะได้แล้ว เดี๋ยวจะต้องเอาตะหลิว ตะหลิวแบบนี้ก็ได้ นะฮะ โอเค โอเค ครับผมนี่ โอเค สวยงามที่สุด เรียบร้อยพร้อมทาน จริงๆถ้ามีผักด้วยนิดนึงนี่น่าจะดีแต่เรา ทำไม่ทันละสินะฮะ โอเค เรียบร้อย ออมเล็ตของข้าพเจ้า เสร็จแล้ว ลองทำกันดูนะครับก็เป็นเมนูที่มัน ง่ายๆนะครับแล้วก็ อร่อยนะฮะ <laughs> เหมาะกับการเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปเทรนก็จำเป็นที่จะต้อง ทานอะไรที่มันย่อยง่ายแต่ว่ามันให้พลังงานนะในนี้ก็มีผักขมไข่3ใบนะครับแล้วก็ ชีสนะฮะที่ใส่เข้าไป โอ้ยมีดหล่นมีดหล่นสวัสดีนะครับทั้ง 2,900 คนนะฮะ ก็ เรียบร้อยแล้ว มีคนบอกอยากเห็นลูกพี่โดม เดี๋ยวหนูขออาสาไปล้างชามกับกระทะได้ไหม <laughs> ได้ครับผมก็จะชอบใส่พริกไทยอีกนิดนึงเป็นคนชอบพริกไทยนะหุยวันก่อนไปจันทบุรีอ่ะผมซื้อพริกไทยของจันมาซื้อมาโลนึงอ่ะพริกไทยดำจันทบุรีอ่ะ อร่อยมากเป็นพริกไทยที่อร่อยที่สุดนะครับใน จริงๆผมว่าในโลกเลยล่ะพริกไทยจันทบุรีแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นพันธุ์ของที่ฝรั่งเศสเข้ามาปลูกตอนที่เขา มายึดนะฮะจะมา ล่าอาณานิคมนั่นแหละแล้วจันทบุรีก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองฝรั่งเศสประมาณ11 ปีนะเท่าที่จำได้ ก็เลยมีเรื่องของการเอาพันธุ์พริกไทยมาปลูกนะฮะนะเดี๋ยวจะหั่นข้างในให้ดูว่า ไส้ข้างในมันเป็นยังไงนะ นี่มันก็จะ เนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็จะมีชีสเยิ้มๆอยู่ด้วยนะเนี่ย มันจะมีชีสเยิ้มๆอยู่ เดี๋ยวลองชิมหน่อยว่าเป็นไง อร่อย ง่ายเร็ว มีรสชาติ นะฮะเยิ้มเลยอันนี้ ผมใส่มอสซาเรลล่าชีสเข้าไปด้วย เพิ่มพลังงานเพราะว่า เดี๋ยวเทรนเนอร์มาจัดหนักผมอีก แล้วผมอยากไปวิ่งก่อนด้วยนะครับอยากจะไปวิ่ง บนลู่ซะหน่อยก่อน สักชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะต้องกินไปก่อนแหละไม่งั้นไม่มีแรง เมื่อกี้แจ้งข่าวทุกคนไปก็คือมีเรื่องว้าวมาก ก็น่าจะเป็นแบบผลพลอยได้จากการที่ผมช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะอะไรเงี้ยแล้วใส่ชุดออกกำลังกายตลอดมีข่าวไม่ประเด็นเลยชุดของชุดขาวอะไร ทาง Adidas นะครับ Thailand ก็เลย ส่งนะฮะส่วนลดนะ product ทุกอย่างเลย หัวจดเท้าเสื้อกางเกง รองเท้าวิ่งแบบพวกตระกูล Adizero อ่ะ เหล่านี้ลดสูงสุดถึง 50% โดยที่ผมกับ TikTok Shop Thailand แล้วก็ creator แบบ แถวหน้าเลยก็คืออติรีวิวนะฮะซึ่งเป็นคนที่เขา โอ้โหแบบ ขายแบบนาทีละล้านเลยไม่รู้ว่าแบบโอ้โหโปรไฟล์แบบสุดยอดเขาจะมา collab กับโดมนะครับแล้วจะมาไลฟ์กันที่ช่องผมเนี่ยแหละวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย ตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ วันอาทิตย์ป่ะมันคือวันที่30อะตรงกับวันอะไรไม่รู้อะ นั่นแหละทุกคนติดตามไว้เลยเพราะว่าจะมีสินค้าไม่ว่าจะเป็น Adidas ทั้งเสื้อทั้งรองเท้าวิ่งกางเกงวิ่งนะครับมีสมาร์ทวอชนะแบรนด์หลายแบรนด์เลยนะฮะมีว่าหลายแบรนด์เลยล่ะนะให้ติดตามและลดสูงสุดถึง 50% มีแก้วเก็บความเย็นไว้เวลาแบบใส่น้ำไปดื่มที่วิ่งอ่ะมีเยติแก้วเยติอ่ะรู้สึกลดสูงสุดนะเยตินะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเขาให้คูปองมาเหลือแค่99 บาทอ่ะบ้าไปแล้วแก้วเยติของแท้นะ99 บาทปักหมุดรอเลยครับเพราะว่าผมว่าระเบิดแน่นอนผมก็ยังไม่เคยไลฟ์ขายพวกนี้เหมือนกันแต่ว่า พอเห็นมันแบบออกกำลังกายอย่างเงี้ยผมว่าเอ้ยเหมาะ แล้วมีสินค้าเกี่ยวกับพวก outdoor fashion อย่างเนี้ย รองเท้าคีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาร่วมโปรแกรมกันด้วยนะฮะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลย ทุ่มหนึ่งที่นี่เลยช่องนี้นะฮะ ก็ ลองจัดการ เตรียมลงปฏิทินลงเวลากันได้ เขาบอกพี่โดมใส่ชุดวิ่งไลฟ์นะคะ <laughs> ฮะแน่นอนเดี๋ยวมันจะได้แต่พี่ไม่ขอไม่เอาชุดขาวนะจ๊ะพี่ขอเป็นชุดปกติเนาะ เดี๋ยวประเด็นมันจะบิดเบี้ยวซะก่อน อร่อย รอชุดขาวไม่ได้เหรอคะ <laughs> ยังอีกไงพวกนี้นี่ หันดูเวลารีบกินเลย อยากไปถึงยิมบ่ายโมงนี่เที่ยงครึ่งแล้วอะนะฮะ น้องเมทัลไปไหนน้องเมทัลมีงานเนี่ยงานอีเวนต์ของรองเท้าคีนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเดินป่าหรือสาย street จะรู้ว่าคีนเนี่ยโหแบบแจ๋วเลยแล้วก็วันนี้คีนเขาให้น้องเมทัลไปงานแบบเปิดตัว product ใหม่อะไรเงี้ยเป็นอีเวนต์นะฮะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ส่วนผมก็ เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายรายการสามแซบมา <laughs> วันนี้ว่างนะครับ ก็ พรุ่งนี้มีงานเป็นอีเวนต์เหมือนกัน เป็นงานอีเวนต์แผ่นเสียง ใครที่รักแผ่นเสียง ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ แผ่นเสียง เครื่องเล่นแผ่นเสียง ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน อย่าลืมไป One Bangkok พรุ่งนี้ผมจะไปเปิดเพลงเป็นดีเจโดยใช้แผ่นเสียงล้วนๆ ผมจะ selection เพลงเจ๋งๆ เพลงที่ผมเก็บแผ่นมาตั้งอายุ 15 นะ ผมเก็บไวนิลเนี่ยมาตั้งแต่อายุ 15 จนปัจจุบันเนี่ยผมมีไวนิลประมาณแบบ 3,000 แผ่นน่ะ ผมจะ select เฉพาะเจ๋งๆ แล้วจะไปเปิดให้ทุกคนฟัง 1 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปที่ One Bangkok รวมถึงจะมีร้านค้าที่เอาแผ่นเสียงมาลดราคา มีการพูดคุยจากศิลปินที่แบบ หลงไหลในแผ่นเสียงอะไรแบบนี้ อันนี้คืองานผมพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้ผมว่าง ผมก็เลยไป train พอ train เสร็จ ผมว่าผมจะไปที่ห้องอัดไปซ้อมเซตที่จะเปิดพรุ่งนี้ซะหน่อยนะฮะ วันนี้ทำเมนูอะไร วันนี้ทำออมเล็ตนะครับ ออมเล็ตไส้ ผักโขมนะฮะ ไส้ spinach แล้วก็ใส่มอสซาเรลล่าชีส คืออยากให้ดูความเยิ้มของชีสอะ เพราะว่าเราแบบเนี่ยแล้วมันยัดอยู่ในไข่อะ แล้วมันมีชีสแบบดูดิ ชีสแบบเยิ้มๆแบบเนี่ย เยี่ยม อร่อย พี่โดมจะเล่นหนังอีกไหม มีละครจะ on air นะจ๊ะ ละครพี่โดมจะ on วันที่ 4 มิถุนาเนี่ย แต่ อิ่มอร่อย แบบเบาๆ ที่จะไปวิ่งได้แล้วก็ไป train ได้นะฮะ แต่โดยปกติถ้าผมวิ่งเช้าอ่ะผมมี เคล็ดลับก็คือผมจะวิ่งแบบ fasting เลยนะ ก็คือ วิ่งแบบไม่กินอะไร มันยิ่งจะทำให้แบบมันไปเอาไขมันที่มัน สะสมอยู่อ่ะ ดึงออกมาใช้ก่อน มันก็จะเป็นการ fasting ที่ไม่ใช่อาหารอย่างเดียว มันจะ fasting ในเรื่องของ การออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวผมเก็บสะระแหน่ก่อน เมื่อกี้เอามาทำน้ำ infuse นะฮะ เดี๋ยวจะ เหี่ยวซะก่อน เห็นไหมชีวิตง่ายมาก กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วถ้าคุณว่างนะหรือพอมีเวลาทำอาหารกินเองเชื่อผมสุขภาพจะดีขึ้นเยอะมาก เราไม่ได้บอกว่าอาหารตามร้านเขาทำไม่ดีนะร้านทำดีๆก็เยอะแต่บางครั้งเราไม่รู้นะฮะ เราทำกินเองเนี่ยผมว่าสะอาดด้วยเรามีเวลาล้างมันดีๆนะครับเราเลือก วัตถุดิบที่มันดีเหมาะสมกับ เราอะนะครับก็เลือกใช้เครื่องปรุงที่ดีนะครับไม่ต้องเค็มจัดเลือกที่ไม่ใส่ผงชูรสได้อะไรแบบนี้ผมว่าถ้ามีเวลานะทำอาหารกินเองนี่ work ที่สุด เรากินกาแฟสักแก้วก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวผมขอไปหยิบแก้วกาแฟก่อนนะครับ ผมเมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากจะมาล้างจานให้นี่ผมอยากล้างมากเลยตอนนี้จานเต็มครัว ไม่รู้ว่าอาจจะต้องให้ แม่บ้านมา เพราะที่นี่แม่บ้านอยู่ไม่ได้นะครับแม่บ้านยังอยู่ห้องของเขาที่บ้านผมที่กำลังรีโนเวทอยู่เพราะว่าห้องแม่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่เขาก็ใช้วิธีเรียก Grab มาตรงนี้แหละอย่างเงี้ยก็ แต่เมื่อวานเขาเพิ่งมา นี่ขนาดเมื่อวานเพิ่งมาเนี่ยวันนี้รกอย่างเงี้ย <laughs> เพราะทำอาหารกินทุกวัน นะฮะ ผมอยากกดเอสเปรสโซ่สัก2ช็อต นี่ผมเอา iPad ไว้อ่านคอมเมนต์ทุกคนนะเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะฮะ สวัสดีครับขอบคุณพี่โดมที่เป็นแรงบันดาลใจ มีอะไรอีกอะ แล้วมีคนบอก FC ตั้งแต่เรื่องรักไม่มีวันตายนะ สวัสดีครับพี่โดมคุณอ้นอ้นนะครับ ดีใจที่ได้เจอกันที่จันทบุรีครับผมดีใจเหมือนกันนะครับ ดื่มนมได้ไหมครับผมไม่ดื่มนมนะครับ ผมดื่มตอนเด็กๆมาเยอะมากคุณแม่ให้ดื่มนมกล่องอย่างเงี้ยวันละ6 กล่องอะ แต่ว่าพอโตขึ้นมาเราก็ อ่านเรื่องเกี่ยวกับนมแล้วเรารู้สึกว่าไม่น่าจะเหมาะกับคนเอเชียเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ของแบบนี้ต้องลองมอนิเตอร์ตัวเองดูนะครับ มีคนบอกตัวจริง nice มากๆขอบคุณครับ ก็จริงๆผมไลฟ์มาสักพักแล้วล่ะนะครับก็ เป็น2ไลฟ์ด้วยนะฮะ รอสุภาพนะฮะ เราดูผู้ติดตามพี่โดมมาตั้งแต่ม.ต้นจนตอนนี้ลูกหนึ่งแล้ว <laughs> ทำไมพี่โดมน้ำไม่เปลี่ยน จริงๆก็เปลี่ยนแหละมั้งผมก็ตามวัยไปฮะ ยกสดน้ำไม่ใช่แก้วฟ้องแม่มันเป็นสิ่งที่ผมทำตั้งแต่เด็กแล้วแม่ก็ว่าตั้งแต่เด็กพอโตมาตัวเองอยู่เองแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบอยากทำมากเลยเพราะทำไมตอนเด็กแบบเฮ้ยมันใช้แก้วทำไมอ่ะใช่ไหมฮะ เราดื่มของเราคนเดียวอยู่อย่างเงี้ยดื่มกับแฟนนะดื่มกับเมทัลก็อยู่กัน2คนนะคอนโดก็ ดื่มด้วยกันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นแฟนกันก็ สะใจด้วยกินน้ำกับกระบอกนี่เป็นอะไรที่ ชอบมาก ขอบคุณผมที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับ คนบอกพี่โดมเวลาอยากของหวานทำยังไง คือ เอาแบบตรงๆเลยอ่ะผมว่าโชคดีตรงที่ว่า ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินของหวานอยู่แล้วนะครับแต่ยอมรับว่าก็ชอบน้ำอัดลมนะครับซ่าๆแบบกินหลังมื้ออาหารนี่คือแบบ มันก็ล้างปากก็ฟินดีนะฮะแต่ก็ตอนนี้ถ้าถามว่าอยากของหวานไหมอ่ะผมไม่อยาก แต่ช่วงแรกผมอยากน้ำอัดลมผมก็ใช้วิธีกินโซดาเปล่าใส่น้ำแข็งนะครับ ต้องเป็นโซดาเปล่านะไม่ใช่โซดาที่มัน แต่งกลิ่น ผลไม้อะไรอย่างนี้ไม่นะครับโซดาเปล่านะครับแล้วก็ กินให้มันซ่าๆให้มันแก้เลี่ยนไปก็พอจะแก้ขัดไปได้นะแต่ตอนนี้ด้วยความที่พอมัน อยากขาดมากับไอ้ของหวานหรือน้ำอัดลมพวกนี้มันเลยแบบไม่อยากไปโดยปริยายก็โชคดีไปที่ว่าไม่ได้เป็นคนแบบโอ้โหแบบ หมกมุ่นเรื่องของหวานอะไรแบบนี้นะฮะ เข้มข้น คุณป้านีบอกน่ารักเล่นละครเก่งเป็นธรรมชาติขอบคุณมากครับคุณป้า ผมจะเล่นเรื่องน้ำผึ้งขมนะครับ4 มิถุนายนนะจ๊ะ รอดูนะป้านะป้าน่าจะชอบเพราะว่า ถ้าเป็นคุณป้าที่มีอายุแบบ50อัพเนี่ยผมว่าแกน่าจะกรี๊ดอันหนิงนิรุตในสมัยเวอร์ชั่นก่อนที่อันหนิงเล่นโดมเล่นบทเดียวกับอันหนิงนิรุตนะครับก็คือพระเอกกันแหละนะครับ นั้นเรื่องนี้ก็คือ นางเอกเนี่ยจะต้องเด็กกว่าพระเอกอะประมาณ20กว่าปี30ปีอะไรอย่างนี้เลยอะแล้วผมก็จะแบบใจร้ายมาก ก็สำหรับคนเจน